ต่อมาข้อ 3 จากรูป C และ E เป็นจุดบนเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองถ้าพิกัดของจุด A และพิกัดของจุด B เนี่ยเป็น a เล็ก0และ 3a เล็ก0ตามลำดับ แล้วอัตราส่วนของพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉาก EFCD ต่อพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉาก ABFE เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วเขาก็ให้รูปมา เราก็มาเริ่มดูก่อน เขาบอกว่าจุด A ใหญ่เนี่ยมีพิกัดเป็น a เล็ก0หมายความว่าตั้งแต่แกนตรงกลางจนถึงจุด A เนี่ยมันมีค่า x เท่ากับ a และเขาบอกว่าจุด B เนี่ยมันมีพิกัด 3a 0หมายความว่าตั้งแต่แกน y เนี่ยจนถึงจุด B มันมีค่า x อยู่ 3a พอเรารู้ว่า OA มันระยะ a หน่วย OB มันระยะ 3a หน่วย ดังนั้นด้าน AB ก็จะยาวอยู่ 3a ลบด้วย a ก็คือ 2a หน่วย พี่ก็เขียน ด้าน AB จะยาวเท่ากับด้าน OB ลบด้วยด้าน OA กลายเป็น 3a ลบ a ได้ 2a หน่วย ต่อมาพี่ก็ดูที่จุด A จุด A เนี่ยมันมีค่า x เป็น a ใช่ไหม ซึ่งจุด E เนี่ยมันก็คือมีค่า x เป็น a ด้วยเหมือนกัน เราก็มาดูจุด E จุด E เนี่ยมีค่า x เท่ากับ a แล้วจุด E มันอยู่บนพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง แปลว่าค่า y ของจุด B ก็จะเท่ากับ x กำลังสอง แทน x เป็น a เข้าไปก็ได้เป็น a กำลังสอง เราได้ค่า x กับค่า y ของจุด E มาแล้ว ดังนั้นพิกัดของจุด E ก็กลายเป็นพิกัด a a กำลังสองเราก็ไปเติมในรูป ต่อมาพี่จะดูที่จุด C จุด C เนี่ยมันมีค่า x เท่ากับค่า x ในจุด B ก็คือ 3a แล้วเราก็จะเห็นว่าจุด C เนี่ยมันอยู่บนพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสอง ดังนั้นค่า y ก็จะเท่ากับ x กำลังสองเท่ากับ 3a กำลังสองได้เป็น 9a กำลังสอง เรารู้ค่า x กับค่า y แล้ว เราก็เลยได้พิกัดจุด C ออกมาเป็น 3a 9a กำลังสอง การที่เรารู้พิกัดจุด E ว่าค่า y มันเป็น a กำลังสองหมายความว่าตั้งแต่ค่า y เป็น 0 ก็คือแกน x จนขึ้นมาถึงจุด E เนี่ยมันจะมีระยะทางเป็น a กำลังสองหน่วย แล้วก็การที่เรารู้ว่าค่า y ของจุด C เนี่ย มันเป็น 9a กำลังสองหมายความว่าจุด C เนี่ยมันสูงขึ้นมาจากแกน x อยู่ 9a กำลังสองหน่วย เรารู้ว่า BC มีระยะเป็น 9a กำลังสองและ BF ก็มีระยะเป็น a กำลังสองดังนั้นพี่จะได้ว่าระยะ CF เนี่ย มันต้องเกิดมาจาก CB ลบด้วย FB ก็เลยได้เป็น 9a กำลังสองลบด้วย a กำลังสองเป็น 8a กำลังสองพี่ก็ได้แล้วว่า CF ตรงนี้ จะยาว 8a กำลังสองหน่วย โจทย์ข้อนี้เขาต้องการพื้นที่ของ EFCD ต่อพื้นที่ของ ABFE เราก็มาดูแต่ละอัน พื้นที่ของ EFCD เนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านกว้างเป็น 2a มองทันไหมตรงนี้คือ 2a และมีด้าน ยาวเป็น 8a กำลังสองพื้นที่ก็เลยเป็น 2a คูณด้วย 8a กำลังสอง ส่วนพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABFE เนี่ย ABFE ก็คือรูปสี่เหลี่ยมอันเล็กข้างล่างมันมีด้านนี้เป็น 2a ไปคูณกับสูงคือ a กำลังสองเราอยากหาพื้นที่2อันนี้อัตราส่วนกันก็จับหารเลย ก็จะได้ออกมาเป็น a ตัดกับ a a กำลังสองตัดกับ a กำลังสองแล้ว2กับ2ก็ตัดกันไปเหลือ8หาร1เป็น8ต่อ1จะตรงกับช้อยข้อที่3สรุปว่าข้อนี้เขาให้พิกัดจุด A มาทำให้เรารู้ว่าค่า x ที่จุด A เนี่ยมันเป็น a เล็ก และเราก็ดูว่าที่จุด E กับจุด A มันจะมีค่า x เท่ากัน แล้วเราเลยหาได้ว่าค่า y ของจุด E เนี่ยมันจะกลายเป็น a กำลังสอง แล้วเราก็ทำในทำนองเดียวกันกับจุด C จะได้มาว่าจุด C เนี่ยมีพิกัดเป็น 3a 9a กำลังสอง พอเราได้พิกัดมาอย่างนี้เราก็จะหาได้ว่าระยะ AB เนี่ยมันจะยาวเป็น 2a เล็ก เท่ากับระยะ EF และเท่ากับระยะ CD ส่วนระยะ EA เนี่ยมันยาว a กำลังสอง ระยะ CB เนี่ยมันยาว 9a กำลังสองทำให้เราทราบว่าระยะ CF จะกลายเป็น 9a กำลังสองลบด้วย a กำลังสองได้เป็น 8a กำลังสองพอเรารู้ความยาวทุกด้านแล้ว เราก็เลยหาได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยม EFCD เนี่ย เราก็นำกว้างคูณยาว จะกลายเป็น 2a คูณด้วย 8a กำลังสอง พื้นที่สี่เหลี่ยม ABFE ก็เอากว้างคูณยาว จะได้เป็น 2a คูณด้วย a กำลังสอง อยากหาอัตราส่วนก็จับหารกัน จะได้ออกมาเป็น8ส่วน1หรือ8ต่อ1เป็นคำตอบ
อืม